You think that I need you, but I say that I need your, need your arms around me, 'cause I'm all alone. So take me away. Don't need to feel this pain no more. So take me away. So take me away.
โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะพบกับผมกันอีกเช่นเคยอยู่กับรายการช่อง MIB and b นะ ก็คลิปนี้เราก็อยู่กับนายชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมก็ลืมชื่อแล้ว เดี๋ยวนะพี่พี่เป็นเจ้าของช่องอย่าง MIB and F B S and F B S เนี่ยพี่ก็ต้องรู้จักชื่อตัวละครตรงนี้สิครับ ผมบอกตามตรงว่าไอ้ตัวละครที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันชื่อตัวละครอะไรนะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูคลิปเก่าอีกทีนึงนะ ผมก็ลืมชื่อตัวละครนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมไม่ผมไม่ได้เล่นนานนะ ตัวละครนี้ก็เลยแบบจำชื่อไม่ได้ ส่วนใหญ่ที่ผมจะจำชื่อได้เนี่ยก็จะเป็นนายไมเคิลสองนายฉลงสามนายสตีฟนายสตีฟผมก็รู้จักแล้วเนาะ แล้วก็สี่นายเควินนะครับ ห้าแล้วก็มีหน่วยใหม่น่าจะเป็นมอนตี้นะ ที่ผมรู้จักนะ ใช่ครับ มีแค่ที่ผมรู้จักแค่นั้นแหละนะครับ แต่ไอแต่ยกเว้นไอตัวเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยคือผมลืมชื่อแล้ว มันชื่ออะไรนะ ถ้าใครดูคลิปเก่าก็ช่วยมาบอกกันแล้วกันนะ ก็คลิปนี้นะครับเราก็อยู่กับโปรเจกต์ล่า Minecraft สัตว์ประหลาดนะ แต่คลิปนี้อาจจะแปลกไปหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้มันมีสายมารายงานนะครับว่าตอนนี้มันมี มีมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะได้ทำการอยู่แถวโรงเรียนแห่งหนึ่งนะน่าจะเป็นโรงเรียนในเมืองโอไฮโอของเรานะได้ข่าวว่ามีเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะได้ทำการเรียนหนังสือใช่ไหมแล้วจากนั้นไม่นานเนี่ยเด็กคนนั้นนะครับ กับเรียนหนังสือตกนะครับจนเกรดวิชาตกก็เลยทำให้ไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดมันไม่พอใจนะมันก็เลยทำการฆ่าเด็กนักเรียนอย่างโหดเหี้ยมนั่นเองโหนี่มันคุณครูนั้นนะมันคุณครูมิสซี่อะไรหรือเปล่าวะไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่คุณครูมิสซี่อะไรมันคือมิสซี่คาร์ดนั่นเองนะซึ่งตัวนี้แหละที่ผมจะไปล่านะซึ่งคลิปนี้ผมก็เร่งด่วนซะหน่อยนะเพราะผมไม่มี intro แบบเป็นประชาชนไม่แต่งอะไรเราเป็นระบบ เอ็ม ไอ บี ซะเลยนะเพื่อไม่ให้คลิปมันเสียเวลามากนะซึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกันก่อนนะว่าไอไอมิสซี่คาร์เนี่ยมันคือตัวละครจากเกมอะไรหรือการ์ตูนอะไรหรือแอนิเมชันอะไรนะครับปะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไป search กันเลยนะ ปะ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยคุณก็เปิดไปที่หน้า YouTube นะครับซึ่ง YouTube มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดี๋ยวขอตัดไปไปหนึ่งนะโอเคนะเราก็ตัดไปที่หน้า YouTube แล้วถ้าคุณพิมพ์ว่ามิสซี่คาใช่ไหมแล้วคุณก็จะไปเจอกับไอตัวละครหนึ่งนะซึ่งไอตัวละครนี้ผมว่ามันเป็นตัวละครไหนพี่ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะมันมาจากการ์ตูนเรื่องแอนิเมชันของเจ้านี้นั่นเองนะที่มียอดวิวประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบไม่ไม่ใช่ดิประมาณสิบสองล้านวิวเลยทีเดียวนะไอ้มันก็คือคลิปนี้ใช่ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะครับซึ่งผมว่ามันน่าจะเป็นแอนิเมชันแหละเนี่ยครับถ้าคุณเปิดมานี่อันนี้คือตัวที่เราล่าใช่ไหมครับนี่น่าจะเป็นไอ้มิสซี่คาร์นะ น่าจะเป็น แอนิเมชันอะไรสักอย่างนะซึ่งมันมีเป็นเวอร์ชันเป็นเกม Roblox ด้วยนะเนี่ยป่ะนี่ไอตัวนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมไอตัวนี้ใช่ไหมที่เราจะไปล่าเนี่ยใช่ครับมันคือแต่มันเป็นเวอร์ชัน Roblox นะใช่ครับมันก็คือไอคุณครูมิสซี่คาร์นะตัวมันจะเป็นสีขาวๆนะแล้วก็จะมีไอ มีอะไรนะมีไอปากกาเป็นแท่งอะไรสักอย่างผมไม่รู้จักอ่ะเออไอตัวนี้แหละที่เราจะไปล่านั่นเองนะซึ่งมันเป็นคุณครูที่แบบถือด้ามปากกาด้ามอะไรก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักนะนี่ครับไอตัวนี้แหละที่เราจะไปล่านะถ้าเราแบบว่าถ้าเราตอบคำถามผิดเนี่ยรับรองว่าความชิบหายจะมาเยือนแน่นอนนะ ผมบอกเลยแต่ถ้าคุณคิดว่าใน YouTube มันมันมันดูไม่เข้าใจแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูใน Google Chrome นะ ดูดิว่าถ้าผมดูใน Google Chrome เนี่ย หน้าตามันจะเป็นไงบ้างนะโอเคเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูแล้วกัน โอ้โหเวลากูก็นับอีกกูเพิ่งมาอัดคลิปตอนเวลาหกโมงเช้านี่ครับไอตัวนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมนี่ครับไอตัวนี้ใช่ไหมที่ชื่อมันคือไอ มิซี่คานะ ชื่อมันมันชื่อมันคุ้นๆนะ มันเหมือนจะไอเรื่อง The Amazing Class ป่าวะ ไม่ใช่ครับ ไอตัวเนี้ยคือผมแบบ ผมก็เพิ่งรู้จักนะ ใช่มันเป็นตัวจาก มันชื่อมันอาจจะคล้ายๆเหมือนคุณครูมิสซี่มีไลนะ แต่ชื่อมันแต่ชื่อมันเป็นแค่คำท้ายนะ ไม่ใช่ดีดีไลนะ แต่มันชื่อมิสซี่คานะไอตัวเนี้ย แล้วมันก็จะมีด้ามดินสอด้ามน่าจะเป็นด้ามดินสอแล้วก็จะมีด้ามปลายแหลมตรงนี้นะ ถ้าคุณตอบคำถามผิดเมื่อไหร่นะครับรับรองว่าหายนะจะมายืนทันทีนะครับ กับไอตัวนี้นะ นี่นะไอตัวนี้ที่เราจะไปล่านะ ใช่ครับ นี่ครับผมจะเอารูปภาพไปดูเลยเนี่ยถ้าชมน่าจะเห็นแล้วไอตัวนี้ใช่ไหมใช่ครับ ตัวนี้แหละที่เราจะไปล่ามันนะครับ ผมบอกเลย <laughs> มีคนแบบคือมีคนถามว่ามีคนขอให้ผมมาล่าเปล่า ผมบอกตามตรงว่าไม่ได้มีใครมาขอให้ผมมาล่าเลยนะ ผมคิผมล่าด้วยตนเองเองนะครับ ซึ่งโอ้โห อันนี้นะมีเป็นแบบเวอร์ชัน fan art แบบโคตรเป็นแบบเซ็กซี่เลยทีเดียวนะไอตัวนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวที่แบบเพิ่งมาล่าสุดเลย เดี๋ยวผมจะไปล่าให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะ โอเคป่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล่ามันเลยเนาะ ตัดไปเลยโอเคนะเราก็ตัดไปที่เกม Minecraft ของเราแล้วนะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะ ก่อนที่เราจะไปล่าเนี่ย ผมบอกตามตรงเลย เดี๋ยวผมจะทำการเสกอาวุธของเรามาก่อนเลยนะ เพราะว่าเหมือนหวังว่าไอ้คุณครูมิสซี่มิไลมิสทุยไม่ใช่ดิ คุณครูมิสซี่คลาสนะครับ มันน่ะน่าจะโหดน่าดูนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะ มันอาจจะกระจอกเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะ ความโหดของมันนะ ซึ่งในในอเมชั่นมันก็ว่าโหดแล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นในเกมเนี่ย มันจะโหดสักแค่ไหนนะ <laughs> กูอยากจะรู้นะครับ โอเค เราก็มีอาวุธมากมายนะครับ เรามีอาวุธอะไรเนี่ย โอ้โห คืออาวุธแบบดูไม่ได้เลย เดี๋ยวขอเศษคันธนูของเราก่อน เพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการอัปเกรดคันธนูของเรานะให้ให้กลายเป็นธนูระเบิดไปเทียบร้อยนะ ผมก็เพิ่งมาอัพตอนนี้แหละ เออ กูเพิ่งมาอัพเนาะสภาพ โอเคครับ ผมก็เศษ อาร์ พี จี มานะครับ ซึ่งผมว่าผมมีอาวุธอยู่นะ เพราะว่าผมเก็บเอาไว้ไง ไม่เป็นไรครับ ผมขอเศษอาวุธที่เราพอจะเล่นได้นะ ก็จะเป็น ปืนนี้กัน เอ็ม สองศูนย์สอง นะครับ แล้วก็ปืนอะไรดี โอ้เป็นปืนที่แบบมันมันยิงแบบได้หนำใจผมหน่อยนะครับ ก็เป็นปืนนี้แล้วกัน เอ็ม สิบหก นั่นเองนะ ที่ผมใช้ตอนที่ผมไปไล่เจ้า Catnap นะ โอเค เสกมาเลยนะครับ ไปแล้วเราก็ น่าจะครบแล้วล่ะนะครับไป ไปเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปล่าเลยนะ ผมปรับเป็นโหมด Survival ก่อน โอเคนะ คลิปนี้ผมก็ล่าด้วยตนเองนะ เพราะว่าไม่มีใครขอมา ซึ่งผมก็เห็นน้อง เอ บี บี ให้ผมมาล่าแหละ ไอตัวนั่นแหละมันคือตัวที่ชื่อว่าฆาตกรโดนะครับ ไอตัวนั้นผมยังไม่ได้ล่าเลย เดี๋ยวค่อยมาล่าแล้วกันเนาะ เพราะว่าผมแบบ ติดโปรเจกต์นี่อยู่นะโปรเจกต์ไอ้นี้อยู่ผมจะล่ามันก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยไปล่าไอ ไอมิสซินโลนะโอเคไปเลย ปาเพื่อการเสียเวลามากเดี๋ยวเราจะไปเลยนะครับซึ่งก่อนอื่นนะครับเราขอปรับเป็นประมาณพระอาทิตย์ขึ้นกันแล้วกันนะเพราะว่ากูไปปรับแม่งให้เมื่อก่อนกูปรับเช้าตลอดแต่ตรงนี้กูปรับให้มันมันเช้าเลยนะครับเช้าแบบคือแบบปรับให้มันเช้าแล้วก็เที่ยงคืนไปแล้วนะโอ้โหไม่เป็นไร มาท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปล่าเลยนะเพราะว่าเราตอนนี้เรามีลูกดอกธนูนะครับแล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นฝุ่นอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะโอเคนะครับซึ่งมันได้ข่าวว่ามีสายมาแล้วนานนะครับว่าตอนนี้มันมีคุณครูมิสซิมิไลไล่ฆ่านักเรียนที่สอบตกนั่นเองนะครับซึ่งก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของ เอ บี บี นะที่ต้องไปปราบมันนั่นเองนะครับโอเคซึ่งผมว่ามันคือโรงเรียนนี้ใช่ไหมที่มีคนเขาได้รับแจ้งมาซึ่งมีผู้ปกครองได้มารับแจ้งของที่สำนักงานของหน่วย บี นะครับว่ามันมีไอ้คุณครูมิสซี่คาร์เนี่ยมันคือเจ้ามันคือคุณครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนนี้นะครับไม่ได้ทำการฆ่านักเรียนและปิดปากไปโดยปริศนาเพราะว่าอะไรเพราะมีนักเรียนคนหนึ่งนะครับเขาได้เห็นการทรมานของคุณครูมิสซี่คาร์เนี่ยที่สอบตกใช่ไหมจนนักเรียนคนนั้นต้องไปฟ้องตำรวจใส่สุดท้ายเขาก็โดนปิดปากไปแล้วนะใช่แล้วก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของ เอ บี บี นะที่ที่ได้รับรู้เรื่องนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเฮ้ยมึงเปิดมามึงก็เอากูแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้โหคุณครูมิสไอ้คุณครูมิสซี่คาร์แม่งเปิดกูซะแล้วนะคือแบบคือถ้ากูเข้ามาที่โรงเรียนนะแม่งเปิดกูทันทีนะแล้วมันมีใครวะน่ะโอ้โหวิลเลจเจอร์มึงก็มาว่ะ มาไอสัตว์กูเจอมึงแล้วอีดอกอืมมึงมาดิ มันถึงเวลาที่กูต้องล่ามึงแล้วเป็นไงมาดิโอ้โหท่านผู้ชมไอตัวนี้ใช่ไหมไอเหี้ยคุณครูมิสไอคุณครูมิสซี่คาร์นี่ โอ้โหทำไมมันทำไมมันเป็นร่างคนวะเนี่ย แกเป็นใครไม่ทราบทำไมแกถึงมาบุกที่โรงเรียนของฉันเนี่ยแกไม่ใช่นักเรียนแกออกไสหัวออกไปซะ กูบอกตามตรงเลยว่ากูคือ เอ็ม ไอ บี ไงเพราะว่ากูจะมาล่ามึงไงเหตุผลอะไรที่เอต้องมาล่าฉันเพราะอะไรมีเหตุผลบ้างสิ ที่เหตุผลของฉันนั่นเหรอเหตุผลของฉันก็คือฉันจะมาล่าเองไงล่ะเพราะว่าเองคือสัตว์ประหลาดที่เราตามหมายหัวมานานแล้วมาดิ อืมมากูไม่ต้องพูดที่เสียเวลาไม่ต้องพูดที่เสียเวลามาดิไอสัตว์ ได้ข่าวว่าฆ่านักเรียนไปเยอะนี่ไอห่าฆ่านักเรียนเวลาสอบตกถ้าสอบตกก็ถึงกับฆ่าเลยเหรอฮะไม่มีการปานี่เลยเหรอมันต้องเป็นมึงต้องเจอกูมามามานี่มานี่ไอมีไอคุณครูมิสซี่คาร์ดมึงเจอขั้วกูหน่อย มาดิมาดิมาดิ <laughs> กูบอกตามตรงว่าของแค่นี้มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเพราะกูเป็นอมตะฆ่ากูไม่ตายหรอกเฮ้ย <laughs> ไม่เห็นจะโขดสงครามล่ำลือเลยครับแม่งก็กระจอกเหมือนเดิมครับสภาพ เอาเฮียเกมแหลกอีกโอ้ยเป็นแบบนี้ตลอดเลยเวลาผมล่าตัวอะไรหรือเล่นเกมไมครับอะไรแม่งจะเป็นอย่างเงี้ยโอ้ย เอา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 อืมไปไปดิ มาดิเอาเสือกหาอะไรมึงไอ้พวกสลาม มึงอย่าเสือกไอสัตว์ อย่าเสือก คนจะล่าสัตว์ประหลาดอยู่อย่าเสือกอย่าเสือกมึงโอเคมาเลยไอ้คุณครูมิสไซไลท์มึงเจอไม่ใช่มิสซี่มิไลท์มึงเจอคุณมึงเจอ minigun กูหน่อยไอ้ villager มึงก็อย่าเสือก มาดิมาดิ มึงเอา minigun กูไปแดกหน่อยเป็นไง <laughs> แก minigun ของแกไม่สามารถทำอะไรฉันคนนี้ไม่ได้หรอกเออมึงลองหน่อยไหมมิสซี่มิไลท์ไอ้คุณครูมิสซี่คาร์ดเอี้ยมึงได้ข่าวว่าฆ่าคนไปเยอะแล้วนี่แล้วก็เจอ อาร์ พี จี กูหน่อยเป็นไงเป็นไงมึง <laughs> ก่อนอื่นนะครับผมจะเสกอาวุธอย่างเช่นดาบนี้มานะครับแล้วก็ ดาบปีนเขียวนั่นเองนะครับ ซึ่งผมเล่นอาวุธกับมันหลายอย่างแล้วมามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามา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  ได้ข่าวว่าฆ่าไปเยอะแล้วนี่ได้ข่าวว่าฆ่าคนไปเยอะมันต้องเจอกูต้องเจอกูต้องเจอกูมาเลยผมจะติดท่า combo ตีรัวๆมากเลยมามามึงเข้ามามึงเข้ามาเสร็จกูขอให้มันติดมุมก็พอนะมาดิมาดิมาดิตีรัวๆตีรัวๆอื้ออื้อติดมุมไปดิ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 มึงเจอดาบ enchant กูหน่อยเป็นไงดาบ diamond อ่ะมึงเจอดาบ enchant กูหน่อยมามาดิโอ้โหแม่งไม่ติดมุมอีก มาดิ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 อืมอืมอืมมามามึงมามึงมา มึงมา หน้าตามึงก็สวยนะแต่คือกูชื่นชมหน้าตามึงแต่นิสัยมึงโอ้โหกูรับไม่ได้จริงๆกูรับไม่ได้กูรับไม่ได้ไม่รับไม่ได้แล้วทำไมล่ะคะโอ้มึงอย่าถ้ามึงจะพากนี้มึงอย่าพากเถอะอย่าอนาถจริงๆว่ะอะไรของมึงสลามมึงก็เสือกจังวะ อย่าเสือกไอ้พวกสลามเนี่ย มึงอย่าเสือก อย่าเสือกอย่าเสือกมึงอย่าเสือกให้มากไอ้พวกนี้แม่งโคตรเสือกเลยไอ้นี่อืมตายซะโอเคมึงเจอหน้าไม้หน่อยเป็นไง ไม้สัตว์มิซี่ไม่ไรกูขอเล reload กระสุนก่อนไอ้ห่านี้มึงไม่ให้กู reload ไงวะเนี่ย โอ้โหมาไอ้สัตว์มิซี่ไม่ไร มา โอ้โหเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้โห เบื่อว่ะมา เออเจอหน้าไม้กูหน่อยเป็นไงเป็นไงมึงมันยังไม่หนำใจพอกูต้องเอานี่มาเล่นกับมึงด้วยมันก็คือ เอ็ม สิบหก นั่นเองเป็นไง มึงมาดิมึงมาดิมึงเจอปืน เอ็ม หกสิบ กูหน่อยยิงไปดิ ตายซะอืม เป็นไงเป็นไงมึง เป็นไง มันสมกับราคาที่มึงฆ่าของคนอื่นไปเยอะหรือยังมันต้องสะสมแล้วกับคนอย่างมึงเนี่ยอีดอกอีอีแรดอีกระอีกระจอกทุยคิดว่าจะแน่ครับนี่น่าเป็นไอคุณครูมิซี่คานะที่เราจะไปล่ามันนั่นเองนะครับมาดิ มาดิโอ้โหแม่งอึดมากครับผมสาดแม่งจนหมดแม็กแม่งไม่ตายเลยคิดดู อึดขนาดไหนอะคิดดูสภาพมาดิ อึดแบบนี้กูชอบเพราะกูชอบความอึดอยู่แล้ว มาเลยมึงเข้าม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 ึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามาหากูดิมาดิมาดิมึงเจอมึงตามความเร็วกูให้ทันก่อนมาดิอืมมึงเจอดาบกินเขียวหน่อยฟุบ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 มาดิมึงเข้ามามึงเข้ามาโหย ตีลำบากจริงๆถ้ามึงอยู่โรงเรียนกูตีลำบากชิบหายเลยมาดิมาดิมาดิมึงสู้กลางที่โรงเรียนเลยดีกว่าไหมเพราะว่ามันจะได้สมกับชื่อโรงเรียนนั่นเองนะมาดิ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  มาดิ มาดิได้ข่าวว่าอืดเหรอมามามึงตามความเร็วให้ทันก่อนมาดิมาดิมาดิอือตีแบบความเร็วเหนือแสงเป็นไงเป็นไงเป็นไง ตีกูไม่โดนอะดิตีกูไม่โดนอะดิเป็นไงตีกูยังไม่โดนเลยคิดดูครับสภาพ คิดมึงยังตีกูไม่โดนเลยโหแม่งดาบนี้แม่งตียากจริงนะเนี่ยคือมันหลบได้ทุกเม็ดเลยไอ้เหี้ยนี้ แม่งเอ้ยมาดิหลบเหรอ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 มึงเข้ามาตรงนี้ก็ติดมุมกูดิอือเป็นไงอือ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 ติดเออติดสักทีไอ้ท่านี้ไอ้เวนมา มึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาดิ อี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 ดอกมึงเข้ามา หน้าตามันก็สวยแต่มึงก็ต้องเจอคนอย่างพี่หน่อยกูไม่เอามึงมาทำเมียหรอกไอ้ห่าฆาตกรขนาดนี้กูจะเอามาทำเมียทำไมสภาพครับมาดิมาดิมาดิอืมแม่งเอ้ยกวนตีนกวนตีนอืมอืมอืมมาดิมาดิมาดิ เออตีแบบตีแบบความเร็วเหนือแสงเป็นไงเป็นไงตามกูให้ทันก่อนยังตีกูไม่โดนเลย <laughs> แกเอาเปรียบฉันอีกแล้วเหรอเนี่ยเฮ้อแล้วทำไมอ่ะขนาดแกเป็นอมตะฉันยังฆ่าแกไม่ได้แล้วทำไมพวกไอ้พวกนักเรียนกระจอกกระจอกของฉันที่สอบตกทำไมแกถึงมันตายวะเพราะกูเป็น เอ บี บี ไอ้น้องโถมึงก็มาเปิดพี่ก่อนแล้วกูช่วยไม่ได้อะเฮ้อมาดิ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 อืม มาไอสัตว์ มันถึงเวลาที่กูต้องเอาจริงละ มึงเข้ามามึงเข้ามามึงเข้ามา กูไม่อยากเล่นดาบดาบ damage เก้าสิบเก้ากับมึงเลยวะเนี่ย อืมตายซะ เฮ้อกูยังไม่ให้มึงตายอย่างทรมานแค่นี้เพราะกูต้องทรมานมึงก่อนตายซึ่งกูมีอาวุธนี้นะครับกูมีหลายอันเลยมามึงเจออาวุธของไอตัวอะไรสักอย่างมาหน่อยเป็นไงมึงเอานี่ไปแดกหน่อยไหมเออมึงเจอไอแท่งควันกูหน่อยเป็นไงมาดิมาดิได้ข่าวอึดนักอึดหนาใช่ไหมครับพี่อืมอืมมึงถอยไปเลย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  ถอยไปเลยมึงถอยไปเลยอืออืออือเจออาวุธของ original จากเกม Minecraft หน่อยเป็นไงโถมันก็ต้องเจอกับอาวุธ original ซะหน่อยนะมันจะได้เพื่อความหลากหลายนั่นเองนะครับมาดิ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 มึงแน่จริงมึงเข้ามาแน่จริงมึงเข้ามาอืมอืม อืมมามึงมา มึงมา มึงมาดิไอ้กระจอกมึงเข้ามา มึงเข้ามา แน่จริงก็เข้ามา อะไรของมึง อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ มึงเจอนี่หน่อยไหม มึงเจอลูกดอกธนูกูระเบิดหน่อยเป็นไง อือเป็นไง แน่จริงก็เข้ามาสิ อือเป็นไง <laughs> สะใจกูจริงๆเลย กูต้องทรมานมึงก่อนตายจะไปสนุกอะไร อืออือมาดิ มึงเข้ามามึงก็โดนกูอ่ะ อืออือมา อืมเข้ามาไอ้นี่ก็เสือกอีกแล้วเบื่อว่ะ อืมเสือกหามมะเขืออะไรวะ อย่าเสือกให้มาก ไอ้พวกนี้ก็เสือกจังวะ ตายไปซะมึงอะ อือโอเค แม่งเกิดใหม่เรื่อยๆเลยพวกนี้ อืมมาดิอือเข้ามา มึงเข้ามาไอ้มิซี่คาเหรอ ไอ้กระจอกอือมาดิอืออือเข้ามา มึงเข้ามา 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 มึงเจอดาบ diamond enchant กูหน่อย ฟุบฟุบมา โอ้โห แม่งเอ้ย ตีลำบากจริงๆ มึง อืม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 แล้วก็เจอธนูยิงระเบิดกูอือเป็นไงอือเอามึงไปไหน เอามึงแน่จริงมึงก็เข้าออกมามาสู้กับกูดิโถมึงอย่าป๊อตอย่าป๊อตครับเอออย่าป๊อตไอ้ให้มาก มึงอย่าป๊อตให้มาก มึงต้องเจอกู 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 ธนูระเบิดก็เกินพอกับมึงแล้วเออเป็นไงเออโอเค มันยังไม่หนำใจแค่นี้ กูต้องเสกปืนนี้มาด้วยดิ กูลืมเสกนะครับ มา มึงเจอปืนนี้หน่อยไหม แล้วก็อาวุธที่ผมจะเสกนะคือผมมีอาวุธอยู่ตรงนี้นะ เพราะผมมีอาวุธที่ผมมีเก็บไว้สำรองนั่นเองนะครับ โอเค ผมวางไว้เลยแล้วกัน ผมจะเล่นกับมันเพื่อความหลากหลายเองนะครับเจอ อาร์ พี จี กูหน่อย อาร์ พี จี สองสี่กระบอกกู อื้อเป็นไง อื้อโดไปซะ ถ้ากระสุนหมดแล้วใช่ไหม ผมก็เปลี่ยนอาวุธของเราเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกรมันเพราะมันไม่สามารถทำอะไรผมได้แล้วครับ มันก็กระจอกนะ ใช่ครับ มาผมเสกปืน grenade เล่นนะครับ แล้วก็ปืน ray gun นั่นเองนะครับ มา แล้วก็เสกเอาเป็นกระสุนอะมาผมจะเล่นกับมันก่อนก็แล้วกันนะ เพื่อความหลากหลายนั่นเองนะครับ มันจะไม่สนุกหาอะไรครับ แค่คุณครูมิสซี่ไม่ไลทุยไม่ใช่ดิแค่คุณครูมิสซี่คาร์ดเนี่ย มันก็เกิดมันก็กระจอกแล้วนะครับ โอเค เจอปืน grenade กูหน่อย แน่จริงก็เข้ามา แน่จริงก็เข้ามาสิ แน่จริงก็เข้ามาสิ มึงเข้ามามึงก็โดนกู มึงเข้ามาก็โดนกู มึงเข้ามาก็โดนกูเป็นไง กระเด็นไปดิมึง กระเด็นไปสิ <laughs> เป็นไง กระเด็นไปสิครับ กระเด็นไปสิครับ เป็นไง มันยังไม่หนำใจพอ กูต้องเสกปืนนี้มาเล่นด้วย นี่ มา เป็นไงมึงเจอปืนเลสกันกูหน่อยไหม มาดิ มึงเข้ามาอือเป็นไงยิงไปดิเป็นไง มันยังไม่หนำใจกูมันต้องเอาอีกนัดนึง อือเป็นไง หนำใจมึงยังโอ้มันเริ่มจะมืดอีกแล้วโอ้ยเบื่อจริงๆว่ะ อือนั่นแหละซ้ำไปซะก่อนอื่นนะกูขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนแล้วกันนะครับ มันจะได้เหมาะกับการล่ามากขึ้นนะครับมึงมึงไปไกลสตีกูไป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  กูจะเสกอาวุธปืน ไปไปไปเลยมึงอ่ะไปอืมเกะกะจริงๆมึงเนี่ยอืม โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเสกอาวุธมาใหม่เล่นกับมันนะซึ่งเอาเป็นปืน เอ เค นั่นเองนะครับ มาผมเสกปืน เอ เค มาเล่นกับมันเลย เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับมา ผมจะเสกเล่นกับมันเลยมึงเจอปืน เอ เค กูหน่อยไหม แน่จริงก็เข้ามาแน่จริงก็เข้ามาเจอ เอ เค กูเป็นไง สาดแม่งรัวๆไปดิ มาแน่จริงก็เข้ามาถ้ามึงแน่คิดว่าจะแน่ครับ แน่จริงอ่ะถ้ามึงแน่จริงมึงก็มาเลยมาเลยมึงเจอปืน เอ เค กูหน่อยไหม โอ้โหแม่งอย่างอึดชิบหายเลยท่านผู้ชม อึดมากครับเอาง่ายๆครับไอ้คุณครูมิซี่คาตัวนี้นะแม่งอย่างอึดมากนะครับ ถึงแม้หน้าตาของน้องมันจะน่ารักก็จริงแต่กูต้องล่ามึงอะนะเพราะว่าความนิสัยของมึงมันน่าส้นตีนจริงๆนะครับซึ่งเรามีอาวุธไหนที่เราจะเล่นกับมันได้นะ ซึ่งเรามีปืน เอ สิบสอง เลยนะใช่ครับเรายังไม่ได้เล่นเลยนะครับมาเราเสร็จมาใหม่นะครับแล้วก็โอ้โหคือไม่มีกระสุนปืนแล้วเอาง่ายครับเพราะว่าผมไม่ได้เศษมานะท่านั้นนะเดี๋ยวผมจะทำการเสกกระสุนปืนก่อนแล้วกันนะ ผมต้องทรมานมันก่อนตายนะมันจะไปสนุกหาอะไร ถ้าคลิปนี้ไม่สนุกเนี่ยมันจะไปสนุกอะไรครับถ้ามันตายเร็วขนาดนี้มันก็ไม่สนุกสิครับมันต้องเอายาวๆดิถึงมันจะสนุกอ่ะนะ ใช่มา เวลากูปรับเป็นโหมดครีเอทีฟหาอะไรแม่งก็เสือกนี่โอ้ มา เดี๋ยวผมจะเล่นกับมันอีกยกนึงนะครับยกสุดท้ายแล้วนะซึ่งผมจะเอาจริงกับมันแล้วนะครับซึ่ง เราก็บอกตามตรงเลยว่ามันอืดจริงนะครับคือเราต้องฆ่าไปกี่วันกี่คืนกี่ปีมันก็ไม่ตายสักทีนะไอ้นี่ มา โอ้โหเศษไม่ได้โอเคเรียบร้อยมากูได้มาแล้ว มึงเจอกูมึงเจอกูมิซี่มิไลท์ ทุยไม่ใช่มิซี่มิไลท์ดินั่นมิซี่มิไลท์จากกิบป๊อปปี้เวทามไอ้นี่แม่งมิซี่คาดิเออกูอ่านผิดกูจำชื่อมิซี่มิไลท์กูจนจนชินปากเลยเนี่ยเออชื่อมันคล้ายๆกันนะท่านผู้ชมมามึงแน่จริงมึงเข้ามา มึงเจอปืน เอ สิบสอง กูหน่อยเป็นไงแน่จริงอ่ะมึงเข้ามาดิมาดิมาดิเป็นไงมึงเจอปืนกลระดับเทพเจ้ากูหน่อยเป็นไงแค่ปืนนี้ก็กินขาดแล้วโอ โหยิงจนแหลกเลยคิดดูดิสภาพมันไอ้พวกนี้ก็เกิดแม่งเกิดบ่อยชิบหายเลยไอ้พวกสลามพวกนี้ ไปไกลส้นตีนกูไป ดูดิแม่งจะตายเพราะปืน เอ สิบสอง เปล่าผมจะสาดจนหมดแม็กไปเลยนะ มามึงเข้ามา มึงเข้ามามึงก็โดนกู เป็นไง มึงเข้ามามึงก็โดนกูดิ มา เจอปืน เอ สิบสอง กูหน่อยแค่นี้ก็กินขาดแล้ว แค่พวกไม้กำบังไม่สามารถทำอะไรปืน เอ สิบสอง กูได้หรอกมา กูจะยิงจนกว่ามึงจะหมดแม็กเลยคิดดูมา ดูไม่รู้แม่งจะตายตอนไหนนะ ผมจะต้องทรมานมันก่อนตายกันแล้วกันก่อนที่เราจะปิดฉากเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย ผมบอกเลยเราต้องแบบทรมานมันก่อนตายกันแล้วกันนะครับ มันจะเป็นสนุกอะไรนะผมสาดจนหมดแม็กเลยนะครับคิดดูแม่งปืนนี้ก็กินขาดแล้วนะครับ เอาง่ายๆครับแล้วก็มีไอ้พวกแมงวันแม่งกวนส้นตีนแม่งมาลุมตอมกูอีกทีเอ้ย มา อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยแมวแคนแนมมึงมาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหสงสัยน่าจะมีพวกวิญญาณตุ๊กตามาไล่มันไล่หลอกหลอนอีกแล้วหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เจ้าแมวแคทแนแม่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะสงสัยน่าจะเป็นไอ้ตุ๊กตาผีสิงแน่เลยนะแม่งเดินผ่านมากูเฉยนะไม่ต้องไปสนใจนะเพราะเราไม่ได้มาล่าแคทแนปอีกแล้วนะเดี๋ยวไม่แน่เราต้องกำจัดพวกคำสาปสัตว์ประหลาดต่อไปนะครับ กระสุนหมดละโถ่เอ้ย กูสาดจนหมดแม็กแม่งจะไปเหลือหาอะไรล่ะโอเคครับ มา นี่น่าจะเป็นวันละสุดท้ายของมึงละ มันเริ่มขึ้นแล้วมามึงเข้ามามึงเข้ามา มึงเข้ามาก็โดนกูมาดิมาดิมาดิ มา มึงมาดิ มึงมาถ้ากูฆ่ามึงตอนนี้มันจะไปสนุกอะไรใช่ไหมล่ะมึงอาจจะคิดเหมือนกูเออ เออกูเสียวมากเลยกูอยากจะปิดฉากมึงเป็นครั้งสุดท้ายจริงๆเจอมือ minigun กูหน่อย มาดิ minigun กู เอา minigun กูไปแดกหน่อยไหมกูต้องทรมานมึงก่อนตายดูดิว่ามึงจะตายเพราะฝีมือปืนอาวุธปืนของกูหรือเปล่ามาผมจะไม่เล่นกับมัน โอ้โหตายเลยเวนเอ้ยคือแบบผมไม่คำนวณก่อนล่าสักหน่อยเห็นป่ะแม่งตายสมน้ำหน้าครับเออมันก็ตายแล้วโอ้โหผมกะจะปิดฉากอาวุธอย่างอื่นสักหน่อยแม่งกูไปตีสองทีแม่งตายเลยอ่ะโถ่ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้เราก็อาจเป็นประมาณยี่สิบสี่นาทีก็ถือว่ามันก็หนุกแล้วนะแต่ว่าอัดคลิปนี้ก็เกินพอละ คือไม่ต้องอัดเยอะหรอกคือมันเสียเวลาชีวิตผมมากนะถ้าผมจะเล่นอีกรอบนึงคือไม่เอาละโอเคนะคือผมก็ล่าเพียงเท่านี้แล้วถ้าอยากให้ผมล่าตัวอะไรต่อก็สามารถมาขอคอมเมนต์ได้นะซึ่งถ้าใครขอให้ผมมาล่าเนี่ยคือคุณก็ต้องรอตามคิวก่อนกันแล้วกันนะเพราะอะไรวะเพราะครับเพราะว่าคือถ้าคุณขอมาใช่ไหมคุณก็ต้องรอตามคิวด้วยนะคือว่าผมจะล่าตอนไหนมันคือกับมันก็แล้วแต่ผมก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะล่าให้คุณเองแต่ก็ต้องรอตามคิวก่อนแล้วกันนะแต่ถ้าใครคิวพิเศษเนี่ยผมจะทำให้คุณแบบพิเศษเหมือนคุณแม็กควีนนะเนาะโอเคผมไปแล้วสวัสดีครับผมเอาไปแค่นี้ก็แล้วกันนะไปละ